มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ไปกับลุง ทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมฤทธิ์นฤทธิ์บุญนิ่มครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับในโครงงานวิชา GE 114 หรือว่าวิชาพลเมืองไทย พลเมืองโลกนั่นเองครับ และวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ครับ แต่วันนี้นะฮะผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนครับ แต่ผมเนี่ยนะ import คนคนหนึ่งมาครับ ซึ่งเขานะจะมาเป็นพิธีกรร่วมกับผมนั่นเองครับ แต่ตอนนี้นะเขาก็กำลังเดินทางมาแล้วก็
ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้า
รอเขาสักครู่หนึ่งครับ
ให้เราเอาใจ
น้องๆลืมจ่ายตังค์
เท่าไหร่ครับ
20 บาท
ไม่ต้องทอนครับ
โอ้ย
มาแล้ว
โอ้โห
มา
มาช้าจริงเลยเนี่ยโหทำอะไรมาเนี่ย
โอ้ สมัครงานมาดิ
แล้วยังไง
เขานัดไว้2 โมงพอไปถึงประตูนี่ต้องรีบกลับเลย
แล้ว ทำไมอ่ะ
ประตูมีเขียนว่าเลื่อน
มาเรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่ามา
สวัสดีพร้อมกันก่อน
1
3 4
2 เอาใหม่พร้อมกัน
3 1
3 4
เดี๋ยว3 4พอ
1 เอาใหม่
เฮ้ย 3 4
3 4สวัสดีครับ
มึง เชิญ มาเข้างานกันเลยดีกว่า
โอ้โห ตั้งนานปวดหลังเลยเนี่ย วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณ Same
วันนี้นะครับเราจะมาสำรวจปัญหาการใช้ลิฟต์นะครับ
แต่บอกก่อนวันนี้เรามาอยู่ที่ไหน
นี่เลย ตึกคอมเพล็กซ์
โอ้โห
นิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะฮะ
ขอเสียงปรบมือครับขอเสียงปรบมือ วันนี้เราจะมาทำอะไร จะพูดวนไปวนมาทำไมเนี่ย
วันนี้เราจะมาสอบถามความคิดเห็นใช่ไหม
สัมภาษณ์ ใช่
ของ
บุคลากร ของบุคลากร
บุคลากรหรือนักศึกษา
ของทั่วมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ
โอ้ยเดี๋ยว
ยังไง
สัมภาษณ์สาวๆใช่ไหม
โอ้ย สาวๆนี่เป๊ะๆทั้งนั้น
ต้องคัดเป๊ะๆสาวๆเลย
สุดยอดทั้งนั้นนะ
มาเราตามกันไปดูเลย VTR ก่อนเลยไป
อ่ะ เอ้ยเรา พร้อมมาดิเราไปรับชม VTR กันก่อนเลยครับครับ
ไป
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะก็โง่ก็โง่ภาษาอังกฤษทำไมอ่ะเกิดเป็นคนไทยรักภาษาไทยอ่ะ
เราก็อยู่หลังดอยอ่ะแบบ เราเป็นเด็กบ้านนอกอ่ะเราอังกฤษไม่ใช่ภาษาแบบ
ไม่ใช่ภาษาบ้าน
บรรพบุรุษใช่ปะเออมันก็แบบ
ทำไมวะเลยทำไมต้องทำได้
พวกกิน
No.
มองอะไร มองอะไร
ทึ่งค่ะ ไม่เคยคิดว่าผมชุ่มชื้นจะนุ่มลื่นแล้วก็พลิ้วได้แบบนี้
ใหม่ Pantene Nature Care P&G.
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ได้ชม VTR กันไปแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงกันบ้าง
ผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาการตดนะ
โอ้โหเหม็น
แล้วก็อะไรอีกนะ
ปัญหาการแทรกคิว
โอ้โหอันนี้เจอบ่อยมากเลยโอ้เพื่อนเราเลยนะคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
ชื่อเบียร์ชื่อเบียร์
ตุ๊ดอ้วน
รองเท้าแดง
มันทำไมมันโอ้โหแบบตื่นเต้นมากเลย
ใช่ใช่ตื่นเต้นมากเวลามีลิฟต์เว้ย
เวลา
รีบเลยรีบกดแล้วก็ พอลิฟต์มา ลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้วตื่นเต้นอ่ะมันตื่นเต้นอะไรวะ
เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเราต้องต่อคิว
ใช่
ช่วงนี้มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะฮะ
ส่วนสุดท้าย
ของคลิปเรา
คลิป
เป็นการสอบถามความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเพื่อน
ๆใช่แล้ว
ในมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะฮะอ่ะกล้องนี่เหรอ เดี๋ยวเราจะแยกกันไปหาใช่ไหม
โอเค
แยกกันไปสอบถามความคิดเห็นนะฮะ
โอเค
ว่าอะไร
เข้าใจเลย
เอามึงดิ อะไร
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเราแยกกันไปหาดีกว่า
โอเค
สอบถามความคิดเห็น
โอเค
ไป
หากตกลงให้พี่ไวๆอย่าช้าคนอื่นเอาไป
สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาการใช้ลิฟต์ในห้องสมุดครับ
โอ้ยตอนนี้ลิฟต์ครับโอ้โหเหม็นมากเลยครับแล้วก็แซงคิ้วด้วยเฮ้ยไม่ไหวเลยครับ
สวัสดีครับไปเจอปัญหาอะไรจริงๆครับ
โอ้ยเอาอาหารมากินในลิฟต์ค่ะโหยไม่ไหวเลยเหม็นด้วยก็โดนแซงคิวด้วยตดด้วย
ครับไปเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับการใช้ลิฟต์ครับ
อ๋อเจอตดค่ะโหยเหม็นมากเลยอ่ะไม่รู้จะทำยังไงออกไม่ได้
ใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทาง
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ ชื่อบิ๊กครับพี่เหรอครับ
พี่เชนครับ
พี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับการใช้ลิฟต์
ลิฟต์เนี่ยครับ เวลาทาแล้วเปื้อนปากเฮ้ยคนละลิฟต์ไอ้บ้าเรื่องนี้ ก็ยังไม่ถึงเปิดเทอมครับแต่ก็ยังมีการแย่งกันใช้ลิฟต์บางครั้งก็ ผู้หญิงแต่นี่จะให้ผู้หญิงเข้าก่อนครับผู้ชายก็ปาดหน้าซะเข้ากันไปก่อนเนี่ย
ก็ น่าจะเป็นเรื่องมารยาทในการใช้ลิฟต์ใช่ไหมก็เป็นเรื่องเสียง เวลาตอนเราเข้าไปในลิฟต์อ่ะ มันก็จะมีคนอื่นอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่เพื่อนเราหรือว่าตัวเรา แล้วก็ควรแบบให้เกียรติคนอื่นในลิฟต์ด้วยครับผม
อย่างพี่นี่เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นบ้างไหมครับ กลิ่น
เจอทุกวันครับ
แทรกคิวอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหเจอบ่อยครับ อย่างแทรกคิวนี่ก็ ถ้าเรายอมให้เขาได้เราก็ยอมครับถ้าเรายอมไม่ได้เราก็เบียดกลับครับ
เจอบ้างไหมครับ
พี่ขึ้นลิฟต์กับมันแล้วมันก็ตกเรื่องกลิ่น ก็ไม่มีอะไรของพี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ
มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา
วันจะไปไม่ลา นี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ๆชมรมกระจายเสียงครับวันนี้เราจะมาแสดงความคิดเห็นครับ ว่าพี่เขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับมารยาทการใช้ลิฟต์บ้างแรกเลยครับ
เกี่ยวกับมารยาทการใช้ลิฟต์นะครับ อย่างที่พวกเราเห็นกันบ่อยๆเลยเนี่ยก็คือการแซงคิว มีมากมายเลย อย่างเช่น พวกเราต่อแถวกันอยู่เนี่ยแล้วมีคนจากกลุ่มไหนไม่รู้มาเดินแทรกเข้าไป อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างการใช้ลิฟต์ที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่มีมารยาทเอามากๆ แล้วอย่างเช่นอาหารใช่ไหมที่เราเจอกันบ่อยๆ
ชอบเจอในลิฟต์นะ พี่ว่าสมมติว่าเรากำลังแบบว่า เราเครียดอะแบบเราจะไปสอบอย่างเงี้ยใช่ป่ะแบบเรานั่งรถรางมาอย่างเงี้ยแล้วแบบอีก10 นาทีอย่างเงี้ยเราโดนแซงคิวอะแบบรู้สึกยังไงอะจริงป่ะคือแบบเครียดอะไม่มาแซงคิว
เราก็รีบนะ
เราก็รีบไม่ก็รีบอย่างเงี้ยมันแย่
เรื่องการแบบกดลิฟต์เล่นของชั้นบนอะไรเงี้ยเรียกไปโดยที่ไม่มีคน
มันชอบกดแบบ
เขาเรียกว่าพวกเกรียนเขาเรียกว่าพวกเกรียน
เกรียนเยอะเยอะมากจริงๆเยอะมาก
ใครก็ไม่รู้อย่างพี่ก็เคยแต่พี่ก็เคย ออกมาไม่มีใครพี่ก็จิ้มจิ้มจิ้มแล้วรีบเดินออก
ไม่มีคนเป็นไรแต่ถ้าเราอยู่ในสถานะตอนเร่งรีบใช่ป่ะ แย่จริง
ยิ่งเวลาเรากดเล่นเนี่ยดูด้วยเปิดลิฟต์มาปุ๊บเรากดเล่นปุ๊บเปิดมามีคนรอเข้าไปปุ๊บเห็นให้ดีไม่งั้นโดนมันทุบหัวเอาเลยใช่ไหม
ดักโดน
พี่เคยเจอมาแล้ววิ่งแทบไม่ทัน
ที่สำคัญข้อหนึ่ง ห้ามผายลมในลิฟต์
อันนี้นะ
มีผายลม
ห้ามถอดรองเท้าในลิฟต์ด้วยในลิฟต์เขาจะเดือดร้อน
อารมณ์แบบว่าจะออกแล้วอ่ะปล่อยปุ๊บเดินออก
ทั้งเคยเจอทั้งเคยทำ ใช่
เหม็นมาก
ตอนนี้เลิกทำแล้วพี่เลิก
อีกคำถามนึงครับ คือสติกเกอร์ครับ มีส่วนช่วยให้พวกเราได้มีจิตสำนึกนะครับเกี่ยวกับ เรามองแล้วเฮ้ย ใช่แบบเฮ้ยกินห้ามตดเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
จริงแต่เราต้องทำสติกเกอร์ให้แบบรู้สึกเหมือนแบบสำนึกอะให้คนสำนึกอะ แบบเหมือนแบบแบบยังไงเป็นคำคมเล็กๆสั้นๆ
สมมติว่าพี่ติดป้ายไว้ สมมติผมติดป้ายไว้อ่ะแล้วพี่เห็นแล้วพี่รู้สึกยังไง
อย่างแรกมันก็คงจะแซวกันก่อน
ใช่มันก็แซวกันก่อนว่าเพราะคนเรามันมีหลายประเภทใช่ไหมคนดีมันก็มีแบบคนไม่ดีมันก็มีอย่างเงี้ย
จะแซว
รู้แต่ไม่ทำอะไรเงี้ย
บางคนมันแบบมันแบบกวนๆกิน
อยากให้เอาใจเขามาใส่ใจเราเท่านั้น
ฝากบอกว่าถ้าเจอตัวเองมันจะรู้
ใช่ต้องเจอตัวเองจะรู้
โอเคครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าจะปลดปล่อยอารมณ์เต็มที่เลย
มันอัดอั้น
มันอัดอั้นยังไงก็ ลาไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้ import พี่ๆกลุ่มหนึ่งมานะครับถามแสดงความคิดเห็นว่าพี่เขานะจะรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับการใช้ลิฟต์รู้สึกอย่างไรครับ
ลิฟต์บางที่ ลิฟต์บางที่ ทาแล้วก็ติดปากไปทั่วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่องนี้คนใช้เยอะครับ
ใช่
เบียดเบียนกันเหลือเกิน บางคนแอบตดในลิฟต์ แล้วก็เงียบกิ๊บไป ทำบ่อยมาทำบ่อยครับ
พี่คิดไหมคะว่าพี่จะเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันในลิฟต์อ่ะ
สิ่งที่ไม่คาดฝัน
สิ่งที่ไม่คาดฝันส่วนมากก็เจอนางฟ้าสาว
นางฟ้าสาวๆยังมีใช่ไหมครับยังมีใช่ไหมครับ
เจอกันมี
พี่เคยแสดงเอ้ยไม่ใช่พี่เคยทำอะไรที่แบบมันเสียมารยาทในการใช้ลิฟต์บ้างไหมคะ
อ๋อเคยครับ
เช่น
ตดในลิฟต์
ใช่พี่ตดในลิฟต์ครับ
โอ๊ยทำไมหน้าหล่อพี่ทำงี้
มีเสียงด้วยครับ
ไม่มีเสียงด้วย ไอ้นักเกีย
พี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ส่งเสียงดังนิดหน่อย
เคยทำอะไรที่มันไร้มารยาทในลิฟต์บ้างไหมครับ
โอ้สำหรับ
ใช้คำว่าไร้มารยาท
ดูจากหน้าพี่แล้วอาจจะมีไหม
จับผู้ชายตูดในลิฟต์
คำนี้เหมือนจะแบน
มีลูก เลอในลิฟต์
เลอในลิฟต์
อิ่มไงกินมาอิ่มไง
แล้ว
ปากเลย
แล้วพี่หุ่นอย่างเงี้ย พี่เคยเอาอาหารเข้ามากินในลิฟต์ไหม
อย่าพูดไปพี่ไม่เคย
ไม่เคยไม่ทำใช่ไหมคะ
เอา ดักมุกแล้วอ่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้พวกพี่เชร์แล้วก็พี่บิ๊กครับฝากอะไรถึง คนที่แบบไม่มีมารยาทในการใช้ลิฟต์ครับ
มีมารยาทกันนะครับ ขอบคุณครับ
คนไทยสมัยนี้นะครับ ยังไม่มีมารยาทครับ อยากให้เพิ่มกันหน่อยครับอ่านป้ายสักนิดนึง ร่วมกันหน่อยครับ เพื่อประเทศไทยจะหายโลกร้อนในครั้งนี้ครับ เชิญ
ก็ช่วยสังเกตป้ายในลิฟต์สักนิดนึงนะคะว่ามันมีในลิฟต์มันมีป้ายบอกไหมว่า ควรทำหรือไม่ทำอะไรก็เนาะฝากทุกคนรักษามารยาทในการใช้ลิฟต์ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้ครับเราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาแล้วเป็นสาวบางโพโอ้โหยโอ้โหย
สวัสดีครับ นี่ครับเรามาอยู่กับคุณแม็กซ์นะครับ ผมจะมาสอบถามความคิดเห็นเขานะครับว่า
ได้
เกี่ยวกับมารยาทการใช้ลิฟต์ครับ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
เป็นไงครับวันนี้ อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย อ๋อ
ปากแดงเชียวนะ แหมคุณรู้สึกยังไงครับ เกี่ยวกับการใช้ลิฟต์มั่ง
อ๋อ
อย่าไปปิดปากเลยดิมันเขาไม่รู้ อ๋อ อ๋อ โหขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้โห
เขาเคยเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ตดในลิฟต์อ๋อตดในลิฟต์ครับ กินอาหารครับ กินอาหารไม่ตรงเวลาเอ้ยไม่ใช่ กินอาหารครับ กินอาหารในลิฟต์ครับ แล้วก็อะไรครับ
โฮมแทรกคิวเจอบ่อยเลยครับแทรกคิวนี่
เหมือนกันครับ เหมือนกัน
ประจำเลยไหมครับตรง
ใช่ครับ
อ๋อ
ห้องสมุด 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 นี่นั่งแดดร้อนๆไม่เหนื่อย เอ้ยไม่ร้อนมั้งเหรอครับ อ๋อ นี่ดึกแล้ว นี่ดึกแล้ว แล้วไม่มีเพื่อนเหรอครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา อ๋อ
เอ้ยอันนี้อะไรเนอร์ซื้อที่ไหนครับเนี่ย อ๋อ
มาร์กหน้าสะขาวเชียวแหม แล้วมาริโอนี่ใครให้เนี่ยครับ
อ๋อ
นี่ใส่บูทด้วยใช่ไหมครับ นี่กันน้ำท่วมใช่ไหมครับ อ๋อ คุณแม็กนี่ใส่บูท
ทำไมต้องไว้ผมสีแดงอะครับ แล้วสุดท้ายครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคนใช้ลิฟต์นะครับ
ฝากก่อนฝากก่อน
อ่ะฝากอะไรถึงคนใช้ลิฟต์ มันยังไม่ตอบ อ๋อ ก็มีมารยาทกันในการใช้ลิฟต์นะครับว่า อย่าเอาอาหารขึ้นมากินในลิฟต์แล้วก็อย่าแซงคิว
สุดท้ายยัง
อย่าตดสุดท้ายคุณ Same
อยากเราเป็นธีมลูกทุ่งนะฮะเลยอยากจะให้ร้องเพลงแน่นอกได้ไหมฮะ
เดี๋ยวพวกผมเต้นด้วยกันนะ
ได้แล้วผมจะเต้นปิดรายการเลยฮะให้คุณเป็นคนร้อง
โอเค
โอเคมาเราขอจบการนำเสนอ EP 114เรื่องการมารยาทการใช้ลิฟต์นะฮะไว้เพียงเท่านี้
พวกผมและคุณแม็กซ์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
รักเธอจะเปิดมา รักเธอจะเปิดมา มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ